สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่องนี้มา Boss Level บอสมหากาฬฝ่าด่านนรก หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 4 เดือนมีนาคมปี 2021 นะครับ หนังเป็นประเภทแอคชั่นไซไฟ ความยาวหนัง 1 ชั่วโมง 41 นาที สำหรับผู้กำกับนะครับก็คือโจคานาฮาน นักแสดงเมลกิฟสัน แฟรงกิโล นาโอมิวัต และก็มิเชลโย สำหรับเรื่องย่อนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เกี่ยวกับ ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องเรียกว่าต้องติดอยู่ในเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆนะครับ แล้วก็ต้องพยายามแก้ปัญหา แล้วก็ต้องพยายามทำภารกิจบางอย่างให้ลุล่วงให้ได้นะครับ หนังเรื่องนี้ จะไปสรุปจุดที่ไหนอย่างไร สามารถไปติดตามชมได้ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับ สำหรับความรู้สึกหลังผมดูหนังเรื่องนี้ครับ ผมจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ ผมชอบนะ แอคชั่นสนุกดี แล้วก็ พวกใช้ดาบพวก เรื่องของความบู๊เนี่ยใช้ได้เลยฉากบู๊เนี่ยใช้ได้เลย แต่ละฉากนะถึงมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำๆใช่ป่ะแต่ว่าการตัดต่อเนี่ย มันไม่ได้ฉายภาพซ้ำไงมันจะมีภาพมุมใหม่ๆมาให้เราเห็นตลอดก็ถือว่าแก้เบื่อได้ดี ข้อดีของหนังนอกจากในเรื่องของฉากแอคชั่นเรื่องของมุมภาพและ production ที่ไปได้แล้วนะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะบอกว่าเนื้อเรื่องมีการพัฒนาการไปค่อนข้างไกลนะในตัวละครของตัวเอกนะ มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ เรียกว่าตั้งแต่ต้นเรื่องไปยันท้ายเรื่องเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะซึ่งผมถือว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าสมมติใครที่เตรียมตัวมาไม่พร้อมนะอาจจะเกิดอาการ ง่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัว หลับมาให้พอกันหน่อยนะ <laughs> เพราะถ้าง่วงไปนี่อาจจะพลาดเนื้อหาสำคัญได้นะครับ โอเคสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าทำได้ดี ยังไงก็ ใครที่เคยดูหนังติดลูปเวลาแบบเนี้ย บอกผมหน่อยนะว่าคุณชอบหนังเรื่องไหนมากที่สุดคุณชอบหนังเรื่องนี้ไหมหรือมีหนังเรื่องไหนที่คุณชอบมากกว่านี้ได้สามารถโพสไว้ใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตาม Song3672 แล้วก็สามารถไปพูดคุยกันในเพจ SONG เลข 2 เลข 3 เลข 6 และก็เลข 7 เลข 2 ได้นะครับกับทุกช่องทางนะสำหรับวันนี้ Song3672 ขอลาไปก่อนแล้วพบกับคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ได้ใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ